อนุสัญญาออตตาวา เป็นกฎหมายระหว่างประเทศ โดยมีชื่อเต็มว่า อนุสัญญาห้ามใช้ สะสม ผลิต และโอน และการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Convention on the Prohibition of the Use, Stockpiling, Production and Transfer of Anti-Personnel Mines and on their Destruction คำว่าออตตาวาเป็นชื่อเมืองหลวงของประเทศแคนาดา แต่อนุสัญญาฉบับนี้ไม่ได้ทำขึ้นที่เมืองออตตาวา โดยมีการจัดทำขึ้นณกรุงออสโล ประเทศนอร์เวย์ เมื่อวันที่ 18 กันยายน คริสตศักราช 1997 แต่ในเรื่องของการเปิดให้แต่ละรัฐลงนามในอนุสัญญาในช่วงแรก นั้นให้มีการลงนามที่กรุงออตตาวา เช่นนี้แล้วจึงมีการใช้ชื่อสถานที่ลงนามดังกล่าว มาเป็นชื่อเรียกแบบสั้นๆว่า อนุสัญญาออตตาวา อย่างไรก็ตาม เมืองออตตาวาประเทศแคนาดา เป็นสถานที่ลงนามอนุสัญญาในช่วงแรกเท่านั้น แต่ในช่วงหลังการลงนามในอนุสัญญาต้องไปดำเนินการที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติ ณ มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ทั้งนี้เป็นไปตามข้อ 15 ของอนุสัญญาที่กำหนดว่า อนุสัญญาฉบับนี้ซึ่งทำขึ้นณกรุงออสโล ประเทศนอร์เวย์ เมื่อวันที่ 18 กันยายน คริสตศักราช 1997 จะเปิดให้แต่ละรัฐลงนามในอนุสัญญาที่กรุงออตตาวา ประเทศแคนาดา ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม คริสตศักราช 1997 จนถึงวันที่ 4 ธันวาคม คริสตศักราช 1997 และที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม คริสตศักราช 1997 จนถึงวันที่อนุสัญญามีผลบังคับใช้ ตามข้อ 2 ของอนุสัญญาออตตาวาได้ให้นิยามคำว่าทุ่นระเบิดเอาไว้ว่า ทุ่นระเบิดหมายถึง อาวุธที่ได้รับการออกแบบให้ติดตั้งอยู่ใต้ บน หรือใกล้พื้นดิน หรือบริเวณพื้นผิวใด และเพื่อให้ระเบิดเมื่อมีบุคคล หรือยานพาหนะปรากฏตัวเข้าใกล้ หรือสัมผัส และให้นิยามคำว่า ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเอาไว้ว่า ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหมายถึง ทุ่นระเบิดที่ได้รับการออกแบบให้ระเบิดเมื่อมีบุคคล ปรากฏตัว เข้าใกล้ หรือสัมผัส และจะทำให้บุคคลหนึ่งคนหรือมากกว่านั้นทุพพลภาพ บาดเจ็บ หรือเสียชีวิต ทุ่นระเบิดที่ได้รับการออกแบบให้ระเบิดเมื่อมีการปรากฏ เข้าใกล้หรือสัมผัสโดยยานพาหนะไม่ใช่บุคคล และติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการเก็บกู้ ไม่ถือว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคล โดยผลของการติดตั้งของอุปกรณ์ดังกล่าว อนุสัญญาออตตาวาในส่วนของการห้ามใช้ ห้ามสะสม ห้ามผลิต และห้ามโอน นั้นมีข้อบังคับให้รัฐภาคีต้องปฏิบัติตามโดยกำหนดข้อห้ามสำคัญ ไว้ในข้อหนึ่งของอนุสัญญา กล่าวคือ ห้ามการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ห้ามพัฒนา ห้ามผลิต ห้ามได้มาด้วยวิธีอื่นๆ ซึ่งทุ่นระเบิดสังหารบุคคล รวมถึงห้ามสะสม ห้ามจัดเก็บ หรือโอนไปสู่ผู้ใด ทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งทุ่นระเบิดสังหารบุคคล นอกจากนี้แล้ว ยังห้ามรัฐภาคีทำการช่วยเหลือ สนับสนุนหรือชักจูงให้ผู้ใดเข้ามาเกี่ยวข้อง กับกิจกรรมที่ต้องห้ามต่างๆ ดังกล่าวแล้วด้วยไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม นอกจากจะห้ามใช้ ห้ามสะสม ห้ามผลิตและห้ามโอนแล้ว อนุสัญญาฉบับนี้ยังมีการกำหนดให้รัฐภาคีต้องดำเนินการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลด้วย โดยในส่วนของการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลนั้น มีการกำหนดเอาไว้ออกเป็น2กรณีหลัก กล่าวคือ 1. การทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่มีการสะสมไว้ และ 2. การทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในพื้นที่ซึ่งยังมีทุ่นระเบิดอยู่ ทั้งนี้ในส่วนของการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่มีการสะสมไว้ ได้มีการกำหนดเอาไว้ในข้อ 4 ว่า รัฐภาคีแต่ละรัฐรับผูกพันที่จะทำลาย หรือดำเนินการให้แน่ใจว่า มีการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่มีสะสมไว้ทั้งหมด ซึ่งรัฐภาคีนั้นเป็นเจ้าของหรือครอบครอง หรืออยู่ในเขตอำนาจหรือการควบคุมของรัฐภาคีนั้น โดยเร็วที่สุด แต่ไม่เกิน 4 ปีหลังจากที่อนุสัญญานี้มีผลบังคับใช้สำหรับรัฐภาคีนั้น ส่วนเรื่องการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ในพื้นที่ซึ่งยังมีทุ่นระเบิดอยู่นั้น มีการกำหนดเอาไว้ในข้อ 5 ว่า รัฐภาคีแต่ละรัฐ รับผูกพันที่จะทำลาย หรือดำเนินการให้แน่ใจว่า มีการทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ในพื้นที่ทุ่นระเบิดภายใต้เขตอำนาจ หรือการควบคุมของรัฐภาคีนั้น โดยเร็วที่สุด แต่ไม่เกิน 10 ปี หลังจากที่อนุสัญญานี้มีผลบังคับใช้สำหรับรัฐภาคีนั้น อนุสัญญาออตตาวา มีการจัดทำต้นฉบับขึ้นเป็นหลายภาษาได้แก่ ภาษาอาหรับ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษารัสเซีย และภาษาสเปน โดยมีการเก็บรักษาต้นฉบับไว้กับเลขาธิการสหประชาชาติ